สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้เนตตี้พี่เลือจะระบายให้ฟังอะ เรื่องของเรื่องอะเนตตี้แบบว่า ได้กับผู้ชาย แต่ว่า ผู้ชายก็ไม่รักเนตตี้ ไม่รู้เป็นอะไรอะทำไมแบบผู้ชายได้เนตตี้เราก็ทิ้งเนตตี้ทุกคนเลยแบบว่า เนตตี้เป็นอะไร เนตตี้เป็นอะไรอะ ทำไมอะเนตตี้แบบไม่เซ็กซี่หรอหรือว่าเนตตี้แบบว่าแบบ <laughs> ทำไมเนตตี้ลีลาไม่ดีหรอ ทำไม ไม่มีใคร รักเนตตี้เลยเนตตี้อยากจะบอกว่าเนตตี้อยากจะมีแบบผัวสูง190หุ่นดีๆบึกๆตัวใหญ่ๆรูปร่างดีแบบตัวใหญ่ นะแบบอะไรก็ใหญ่ไปหมดเลยอะหาได้ไหมอะเปิดรับสมัครอยู่นะคะตอนนี้นะคะสนใจนะคะมาสมัครได้เลยค่ะที่ร้าน Natty Hair Design ค่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ